เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันที่ศึกดวลเซิร์ฟเวอร์ 12 นะ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับจะเป็นวันที่มีศึกดวลในหลายๆเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นนะครับและในเซิร์ฟเวอร์ 12 เนี่ยก็มีศึกดวลเหมือนกัน แต่ว่าในศึกดวลสัปดาห์นี้ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ลงทางฝั่งฮีโร่นะครับแต่ว่าไม่มีกายหงิดกับก๊อตมาลงทางฝั่งฮีโร่นะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาไปลงทางฝั่งปีศาจนะครับเลยทำให้สัปดาห์นี้นะครับผมมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ศึกดวลทางฝั่งฮีโร่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็สับกลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่3นะครับกลุ่มผมก็ค่อนข้างตึงนะว่ามีผมนะครับผมแล้วก็ 16 หมัดจอดนะครับอยู่กลุ่มเดียวกัน คือปกติแล้วนะครับตัวเกมเขาจะไม่ค่อยจัดให้ทีมที่ค่าพลังใกล้เคียงกันอยู่กลุ่มเดียวกันตั้งแต่รอบ128 ทีมนะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะผ่านสวกหมัดจอดไปได้นะครับส่วนก๊อตนะครับเขาไปอยู่ฝั่งปีศาจเขาอยู่กลุ่มที่ 6 นะและกายหงิดนะครับเขาไปอยู่ฝั่งปีศาจเขาได้ไปอยู่กลุ่มที่ 13 นะครับก็กายหงิดกับก๊อตเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะได้มาชิงกันแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ไปเจอกันก่อนตั้งแต่รอบ 8 ทีมหรือว่ารอบ 4 ทีมในทางฝั่งปีศาจนะครับกลับมาที่กลุ่มของผมดีกว่านะครับก็กลุ่มของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดไม่ดูรอบแบ่งกลุ่มตอนที่ผมกับสกหมัดจอดเจอกันและกันนะครับผมว่าใครจะสามารถเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าไปในรอบ 32 ทีมได้นะครับและตอนนี้การแข่งขันเพื่อชิงตั๋วเข้ารอบ32ทีมระหว่างผมกับสกหมัดจอเนี่ยก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเหลือเวลาไม่ถึง 10 วิแล้วนะตอนนี้ก็นับถอยหลังที่ 3 2 1 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมหรือว่า16หมัดจอดนะครับผมใครจะเป็นคนที่ผ่านเข้าไปสู่รอบ32ทีมได้นะครับแต่เมื่อกี้ทำไมเวลามันเด้งกลับมา 10 วิเลยครับโอเคนับถอยหลังใหม่นะครับผม 3 2 1 นะครับเด้งอีก เอ้าทำไมมันเด้งอีกเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามารอเวลาตอนที่มันนับถอยหลังเหลือ 1 แล้วเราก็จะตัดไปดูการต่อสู้กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 1 วินะครับ หวังว่าคงไม่เด้งอีกนะครับผม โอเค ไม่เด้งแล้วนะครับ ก็มาดูการแข่งขันระหว่างผมนะครับกับสกหมัดจอดนะครับ ใครจะได้ตั๋วเข้าไปสู่ในรอบ 32 ทีมนะ เปิดมาก็จะเป็นแฟลชประกายแสงของ 16 หมัดจอดนะครับ ได้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็โดนเจ้าตัวละครกาโร่ผมไล่ตีไป และกาโร่สกหมัดก็ตีธรรมดามานะครับ ต่อไปซอมบี้แมนก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะครับผมทำการตีมา 903,000นะ แล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีไป แล้วก็จะเป็นคิงผมนะครับ ได้คิงแองกี้ใน turn แรกนะครับ5ล้าน6นะ โดนกาโร่สกหมัดจอดนะครับ กับแฟดประกายแสง combo กันมา แล้วต่อไปก็จะเป็นกาโร่ผมนะครับ ผมได้ buff กระหน่ำจากมูเมงไรเดอร์ แล้วก็เข้าไป ulti นะครับผม3ล้าน5นะ หรือว่าแฟดประกายแสงนะครับผมหายไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ซอมบี้แมนนะครับผมลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะครับ ยิงกาโร่หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปู่เซียวแฟง ulti มานะครับผมก็ไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่นะเพราะปู่เซียวแฟงมันเป็นแทงนะครับพลังโจมตีน่าจะน้อยนะครับ และก็เข้าใน turn ที่2นะครับผมจะเป็นคิงของศกหมัดจอดได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti มา turn ที่2 3ล้าน6นะครับแล้วก็น่าจะโดนกาโร่ผมไล่ตีไป passive ไม่ย่อท้อเนี่ยหายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ และซอมบี้แมนก็ลุกมาสะบั้นแค้นนะครับผม 903,000เหมือนเดิมนะ damage ซอมบี้แมนค่อนข้างคงที่นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นคิงแองกินผมนะครับ ulti สวนกลับไป4ล้าน3แล้วก็กาโร่นะครับเข้าไป ulti 2ตัวนะครับ damage 1ล้านนะแล้วก็ทั้ง2ตัวเนี่ยติดไอสถานะกระดูกหักสีส้มทั้งคู่นะครับ และเจ้าซูเปอร์ดาร์กชายของ16หมัดเนี่ยก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับผมเดาว่าน่าจะจบใน turn ที่3แล้วครับโอเคจบใน turn ที่2เฉยเลยนะครับโดนการโลไล่ตีไปนะครับสำหรับซูเปอร์ดาร์กชายและตอนนี้นะครับผมก็ผ่านเข้าสู่รอบสาย2ทีมได้สำเร็จนะครับผมก็ไม่มี16หมัดจอดแล้วเนี่ยจะมีใครที่สามารถหยุดผมได้ไหมนะครับในการที่ผมจะเป็นแชมป์ในศึกดวลสัปดาห์นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวไปดูรอบสาย2ทีมก่อนนะครับว่าเราเจอใครเจอเซนจูนะครับเอาเป็นว่าเราจะไม่ขออัดในรอบนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปอัดในรอบ8ทีมเลยแล้วกันเพราะในคลิปสัปดาห์นี้นะครับผมได้อัดในรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะและตอนนี้นะครับในทางฝั่งศึกดวลฮีโร่เนี่ยผมก็ได้ผ่านเข้ามาสู่ในรอบ8ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยสายที่ผมอยู่เนี่ยผมจะได้อยู่สายทางขวานะครับก็มีแมดเบบีนะครับมีนาคาโตะนะครับผมแล้วก็มีคนจากกิลแมดอีกคนหนึ่งนะครับที่มาอยู่สายเดียวกันกับผมนะส่วนสายทางซ้ายเนี่ยก็มีคนจากกิลแมดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะครับที่ทำยูทูบเบอร์ในเซิร์ฟ12นะครับก็คือโปรเต้นะครับผมแล้วก็กิลแมดด้านล่างอีก2คนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงแล้วเป็นแชมป์อย่างที่ผมเคยวาดฝันเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับเพราะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยในศึกดวลนะครับเซิร์ฟเวอร์12นะครับผมยังไม่เคยได้เป็นแชมป์ทางฝั่งของฮีโร่เลยสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าแชมป์ทางฝั่งปีศาจเนี่ยผมเคยได้เป็นไปแล้วนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาเชียร์ตัวเองกันก่อนเลยกันนะครับแล้วก็2ทีมตรงข้ามหน่อยละกันสำหรับทีมตรงข้ามนะครับผมเขาก็มีตัวละครที่น่ากลัวหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงนะครับผม5ดาวกาโร่5ดาวแทงท็อปนะครับผม5ดาวนะครับแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างหน้ากากหวานนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องมาปรับเปลี่ยนทีมหน่อยละกันผมคิดว่าเขาน่าจะเอาหน้ากากหวานนะครับมาล้วงคิงผมอย่างแน่นอนนะเพราะงั้นในรอบนี้เราก็จะขอเอาคิงไว้ข้างหน้าเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวเรามารอให้เวลาในการแข่งขันในรอบ8ทีมเริ่มกันนะครับผมก็เหลือเวลาประมาณ5นาทีนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่การแข่งขันในรอบ8ทีมของผมกับกิลแมดเบบีคนนี้เนี่ยใกล้จะเริ่มขึ้นนะครับและเรามาดูกันว่าผมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมได้หรือเปล่านะและตอนนี้การแข่งขันในรอบ8ทีมของผมเนี่ยใกล้ๆจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเวลานับถอยหลังเนี่ยก็เหลือไม่ถึง5วินาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบ8ทีมได้หรือเปล่านะครับจะเป็นทีมฝั่งสีแดงได้เปิดก่อนนะครับผมโดยแทงท็อปอาวุธ3ดาวไทยมานะครับ700,000นะครับแล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีไปแล้วก็จะตามต่อที่เจ้าตัวละครกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ulti มา1.7 ล้านนะครับผมทีมผมเนี่ยเจ้าคิงติดกระดูกหักสีทองด้วยนะครับแล้วก็โดนเคียงจิ้นฝั่งตรงข้ามนะครับ ulti มานะครับผมแล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีกลับไปเหมือนเดิมต่อไปจะเป็น turn ผมได้สวนบ้างแล้วนะครับคิง ulti ไปรอบแรกนะครับ6.7 ล้านนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยมูเมงเรเดอร์จะทำการ buff ให้เจ้าตัวละครกาโร่นะครับแล้วก็มาดูว่าเจ้ากาโร่เนี่ยจะสามารถปิด turn เลยได้ไหมนะครับก็ยังปิดไม่ได้นะครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี skill passive ไม่ย่อท้ออยู่นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายแล้วก็กาโร่นะแต่ว่ากาโร่เนี่ยเสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับก็ตัดเข้ามาใน turn ที่2นะครับผมก็จะเป็นกาโร่ฝั่งตรงข้ามได้ ulti มาเหมือนเดิมนะครับ damage 1.9 ล้านนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นคิงผมนะครับได้ทำการคิงแองจินกลับไปนะครับผมก็เรียบร้อยนะ ผมสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมได้สำเร็จนะครับ รอบ 4 ทีมคนที่ผมมาเจอเนี่ยก็จะเป็นนากาโตะนะครับสำหรับคนนี้นะครับผมเขาก็มีแฟลชประกายแสงเป็นตัวนำเลยนะครับ แล้วก็มีตัวละครอย่างกาโร่นะครับเรียกว่าเป็น 2 ตัวละครที่เอามา combo กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยมีดีพอที่จะเอาชนะทีมนี้ไปได้ เพราะงั้นเราก็จะเลือกเชียร์ตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอเวลานับถอยหลังนะครับผมอีก7นาทีนะ การแข่งขันของผมนะครับในรอบ 4 ทีมก็จะเริ่มขึ้น และเราก็จะได้รู้กันนะครับผมว่าใครจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ และในตอนนี้การแข่งขันในรอบ 4 ทีมก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเหลือเวลาเพียงแค่ 3 วิ 2 วิ 1 วินะครับผมก็มาดูการแข่งขันในรอบ 4 ทีมกันว่าผมจะสามารถผ่านเข้าไปรอบชิงได้สำเร็จหรือเปล่านะครับฝั่งตรงข้าม buff ให้เจ้าตัวละครกาโร่นะครับ ulti มานะครับ damage 2ล้าน3นะคิงผมติดกระดูกหักสีทองไปด้วยนะครับและแฟลชประกายแสงเขาก็ ulti ซ้ำมานะครับผมแต่ว่าคิงผมยังไหวอยู่นะครับแล้วก็ติดสถานะกระดูกหักไปด้วยนะครับผมคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เอาเจ้าตัวละครอย่างคิงนะครับมายืนแถวหน้านะรู้สึกมันจะโดนสถานะต่างๆ มากไปนะครับเดี๋ยวในรอบหน้าถ้าผมไม่เข้าชิงผมจะเอาคิงไว้ด้านหลังดีกว่านะครับก็ต่อไปนะครับผมกาโร่ผมก็จะทำการ ulti ไปนะครับ damage 2ล้านนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหลือเป็นแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะครับซอมบี้แมนก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนนะครับผมซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามก็ตายไปนะครับผมคิดว่าคู่นี้น่าจะจบใน turn ที่ 2 นะ เพราะว่า turn ผมเนี่ยไม่มีตัว damage เหลือแล้วนะครับ ตัดเข้ามาใน turn ที่2เนี่ยก็จะเป็นกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมได้ ulti มาในรอบที่2 damage 2ล้าน9เกือบ 3 ล้านนะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็โดนกาโร่ทีมผมไล่ตีตายไป และคิงผมก็ ulti ในรอบที่2นะครับซอมบี้แมนหายไปนะ และกาโร่ก็เข้าไป ulti ซ้ำนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสีย passive ไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับผมก็ซอมบี้แมนน่าจะปิดเกมได้นะซอยแมนลงมาสะบั้นแคนก็เรียบร้อยนะครับผมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับและพอผมได้เข้ามาในรอบชิงเนี่ยผมก็เจอกับโปเต้จริงด้วยนะครับผมเรียกว่าโปเต้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ดังมากๆในเซิร์ฟเวอร์ 12 นะครับ FC ของเขาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในรอบชิงเนี่ยผมคิดว่าทีมผมน่าจะเอาชนะทีมโปเต้ไปได้นะครับเพราะงั้นเราก็จะมาเชียร์ตัวเองไปเลยนะครับและเราก็ต้องไม่ลืมที่จะมาเปลี่ยนตำแหน่งการยืนของเจ้าตัวละครคิงผมนะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยมันโดนทั้งสถานะบทขยี้นะครับผมสถานะกระดูกหักนะเพราะงั้นในรอบชิงเราก็จะเอาเจ้าตัวละครคิงเนี่ยมายืนด้านหลังเหมือนเดิมจะดีกว่านะครับและตอนนี้นะครับการแข่งขันในรอบชิงเนี่ยก็เหลือเวลานับถอยหลังไม่ถึง 10 วิแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันตอนที่ 3 2 1 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในคู่ชิงกันว่าผมเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับเกมในรอบชิงนะครับเริ่มมาก็จะเป็นทางฝั่งโปเต้นะครับมูเมงไรเดอร์นะครับทำการ buff ให้เจ้าตัวละครกาโร่นะและกาโร่ก็ ulti มาใน turn แรกนะครับ damage อยู่ที่2ล้าน1แสนนะครับผมและต่อไปก็จะเป็นแทงท็อปเขาไถเข้ามานะครับ damage 1ล้าน2นะก็โดนกาโร่ผมไล่ตีไป แล้วก็จะเป็นคิงแองจินของทางฝั่งโปเต้นะครับ ulti มาในรอบแรก damage ที่2ล้าน5นะแล้วก็โดนเจ้าตัวละครกาโร่ผมไล่ตีไปนะครับ และต่อไปก็จะเป็นทีมผมได้สวนบ้างนะครับคิงแองจิน ulti ในรอบแรก5ล้าน7นะครับฝั่งของโปเต้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเลือดหายไปเหลือประมาณครึ่งหลอดกันทุกตัวนะและกาโร่ผมก็เข้าไปซ้ำนะครับผมกาโร่ของฝั่งโปเต้เนี่ยก็เสีย passive ไม่ย่อท้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โดนซอมบี้แมนผมยิงตายไป และดูแล้วนะครับผมคิดว่าเกมในรอบชิงเนี่ยน่าจะจบใน turn ที่2นะครับเพราะทางฝั่งโปเต้เนี่ยก็ใกล้ตายกันหมดแล้วนะครับคิดว่าถ้าคิงกับการโลผมได้ ulti ใน turn ที่2เนี่ยผมน่าจะเป็นแชมป์อย่างแน่นอนนะครับแต่ในตอนนี้ก็ยังเป็น turn ของโปเต้อยู่นะครับผมคิงเข้า ulti มาในรอบที่2นะครับ damage 2ล้าน3นะแล้วก็โดนการโลผมไล่ตีไป และต่อไปที่ซอมบี้แมนนะครับลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะครับ damage 1ล้านนะครับผมแล้วก็โดนการโลผมไล่ตีไปนะ และก็ถึง turn คิงผมนะครับได้ ulti รอบที่2นะครับ damage 4ล้านนะตอนนี้ฝั่งโปเต้ก็เหลือแค่ตัวละครแท้ง2ตัวเท่านั้นนะครับและ tank top ก็หายไปแล้วนะครับและซอมบี้แมนผมก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะครับจนซุปเปอร์ดาร์กชายก็ตายไปนะครับก็ถ้าผมกดต่อไปนะครับผมก็จะได้เป็นแชมป์ในทางฝั่งศึกดวลฮีโร่สักทีนะครับผมก็เป็นแชมป์ที่รอคอยมาเนิ่นนานนะครับเรียกว่ารอคอยตั้งแต่เกมเปิดเลยก็ว่าได้นะสำหรับแชมป์ศึกดวลทางฝั่งฮีโร่นะครับเพราะทางฝั่งปีศาจเนี่ยผมเคยได้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าใครได้ดูคลิปตอนที่ผมลงศึกดวลปีศาจแล้วได้แชมป์ก็น่าจะจำกันได้ดีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่แล้วก็ได้แชมป์นะครับที่ได้แชมป์เนี่ยน่าจะมาจากกายหงิดนะครับที่เขาคอยตบผมตลอดเวลาในศึกดวลฮีโร่เนี่ยเขาไปลงทางฝั่งปีศาจผมก็เลยมีโอกาสที่จะได้เฉิดฉายในศึกดวลฮีโร่แล้วก็ได้เป็นแชมป์ในที่สุดนะครับก็ได้แชมป์มาแล้วก็มารับของรางวัลกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นของรางวัลที่ไม่ได้มาสนานนะกับกรอบแชมป์นะครับผมก็กดรับมานะครับ ก็มาเปิดกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับกล่องอันนี้ก็น่าจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ300เพชรนะครับก็กดใช้ไปนะครับผมได้เพชร450เพชรเลยเหรอถือว่าเยอะกว่าที่คาดเอาไว้นะครับและกรอบที่เราได้มาเนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยนด้วยนะครับผมเพราะว่ากรอบแชมป์เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่เพียง7วันเท่านั้นนะครับก็กดใช้ไปนะครับผมก็ในทุกสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีคนที่มีกรอบนี้ในเซิร์ฟแค่2คนเท่านั้นนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปศึกดวลเซิร์ฟ12วันนี้ที่ผมได้เป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ